และนี่ครับนี่คือ การพัตต์เบอร์ดี้ระยะหวังผลของคุณอันยองอาเซโย
แน่ใจ
<laughs> นี่หวังผลที่คันธงฟาฟา
อ๋อ ระยะ
พัตต์เบอร์ดี้ระยะประมาณนี้ฮะนักกอล์ฟอาชีพเรามีอะไรในหัวบ้างครับมีปัจจัยต้องคำนึงถึงบ้างครับ
ลายค่ะน้ำหนัก
เป็นกลางมาก
ลายน้ำหนัก แล้วก็ราคาค่ะ
ราคา ถ้าเกิดราคาดีจะพัตต์เน้นนิดนึง
ใช่ค่ะอาจจะเก่งขึ้นหน่อย
<laughs> วิธีการจริงๆแล้วที่นี่เซนดูเป็น slope ค่อนข้างเยอะอยู่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำหนักกับลายถ้าเกิดเราต้องให้ความสำคัญสักอย่างหนึ่งอะไรมาก่อนกันฮะ
น้ำหนักค่ะน้ำหนัก
น้ำห
ค่ะ
นักบอล
<laughs> น้ำหนักน้ำหนักในกระเป๋าน้ำหนักในกระเป๋าน้ำหนักในกระเป๋า
<laughs> ดูฮะดูวิธีการเล่นของโปรอันกับพัตต์เบอร์ดี้อันนี้
ถ้าลงก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แพทวิ่งรอบกรีนเลยถ้าเกิดพัตต์ลง
อ้าวพูดแล้วนะ
พูดแล้วพูดเลย
พูดแล้วนะ
พูดเลยพูดเลย
เน้นเลยเน้นเลย
อุ้ย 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 ไปวิ่งเลย
เรียบร้อย
ไปวิ่งมาวิ่งก่อน
หมูชมพูหมูชมพู
มาวิ่งก่อน มาวิ่งก่อน
มาเร็วมาวิ่งกันเร็ว
พี่เท่ได้เอ่ยวาจาไปแล้วพี่
มีบันทึกอยู่ในกล้องเรียบร้อย
ใช่พี่
ก็วิ่งตอนนี้ยังไงก็ทันเขารอได้
รู้ถึงไหนไอถึงนั่นนะพี่ใส่เสื้อยี่ห้ออะไรเนี่ย
เดียวกันเลย LMV เป็นสปอนเซอร์รายการด้วยนะครับนี่ฮะ อันนี้ครับโปรแพทก่อนจะวิ่งให้ดูครับ
ไปเลยพี่
1 2 3 go ครับ go
ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงเลย
ผมได้ยินเสียงคุณยังแลบเข้ามาเลยนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ที่ราคาแล้วกันประมาณนี้